ภาพยนตร์เปิดเรื่องในประเทศโปแลนด์ขณะที่ทอดิกวัย 18 ปีหลบเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วบนรถไฟ เขาเดินทางไปหาพี่สาวต่างมารดาของเขาแต่ไม่มีตั๋วหลังจากการไล่ล่าสั้นๆ วัยรุ่นตัดสินใจลงก่อนที่รถไฟจะถึงสถานีถัดไปขณะที่เขากระโดดลงมาและกลิ้งไปยังที่ปลอดภัย สาวชาวโรมานีในท้องถิ่นชื่อเยมินก็สังเกตเห็นเขาทอดิกซึ่งอยู่ในเมืองเพื่อพักร้อนช่วงฤดูร้อน เดินทางไปยังอพาร์ตเมนต์เก่าที่เขาเคยอาศัยอยู่กับแม่และพี่สาวต่างมารดาแอนเคอร์ตั้งแต่ที่แม่ของพวกเขาเสียชีวิตแอนเคอร์ ก็อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เพียงลำพัง วัยรุ่นยังซื้อไอศกรีมพิสตาชิโอที่พี่สาวชอบที่สุดติดมือไปด้วยระหว่างทางไปที่อพาร์ตเมนต์ ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็มาถึงอพาร์ตเมนต์และฉีดน้ำหอมที่คอก่อนจะกดกริ่ง แอนเคอร์ที่กำลังรอแฟนหนุ่มอยู่เปิดประตูโดยไม่สวมเสื้อ แต่รีบปิดหน้าอกเปลือยของเธอเมื่อเห็นน้องชายต่างมารดา หลังจากทักทายกันอย่างเก้ๆกังๆเธอเชิญเขาเข้ามาในบ้านแต่บอกว่าเธอไม่ได้คาดหวังว่าจะได้พบเขา ในเวลานี้เห็นได้ชัดว่าทอดิกรู้สึกสนใจพี่สาวต่างมารดาของเขา เขามองเธอตาเป็นมันขณะที่เธอเตรียมตัวออกไปเดทในทางกลับกันแอนเคอร์สังเกตเห็นว่า น้องชายของเธอโตเป็นหนุ่มแล้วหลังจากนั้นไม่นานแฟนหนุ่มของเธอออนเดรก็มาถึงหน้าอพาร์ตเมนต์ และบีบแตรเสียงดังเธอบอกน้องชายว่าออนเดรเป็นคนดีแต่เขาก็ชี้ให้เห็นว่าเธอมีประวัติคบหากับผู้ชายที่ไม่ดี ก่อนออกไปเธอจูบที่ริมฝีปากของเขาอย่างเจ้าชู้ ขณะที่พี่สาวไม่อยู่บ้านทอดิกพยายามเข้าไปในห้องเก่าของเขาแต่พบว่าถูกล็อก เขาแอบมองผ่านรูกุญแจและเห็นกล่องมากมายเก็บอยู่ในห้อง เนื่องจากไม่มีอะไรจะทำเขาจึงย้ายเฟอร์นิเจอร์ตามใจชอบและนอนเล่นบนเก้าอี้ตลอดบ่ายค่ำคืนนั้นแอนเคอร์ และออนเดรกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ในสภาพเมาทั้งคู่เล่นกันอย่างเจ้าชู้และเข้าไปในห้องนอนที่ทอดิกกำลังนอนหลับ ขอให้น้องชายต่างมารดาไปที่ห้องครัวทั้งคู่ก็รีบมีเพศสัมพันธ์ ในทางกลับกันวัยรุ่นปิดประตูตามหลังเขาและเผลอหลับไปบนโซฟา เมื่อทอดิกตื่นขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้นแฟนหนุ่มของพี่สาวกำลังเตรียมตัวไปทำงาน ออนเดรเป็นหนุ่มที่มีเสน่ห์และพยายามเริ่มบทสนทนากับวัยรุ่นทันทีโดยเปิดเผยว่าเขาจะแต่งงานกับแอนเคอร์เร็วๆนี้ ออนเดรสัญญาว่าเขาจะเป็นมิตรกับเด็กหนุ่มต่อมาแอนเคอร์ตื่นขึ้นมาและสอบถามว่าทำไมทอดิก ถึงตัดสินใจมาหาเธออย่างกระทันหันเผยให้เห็นว่าเธอส่งเขาไปอยู่กับป้าของพวกเขาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา จากนั้นเธอก็หยิบเหรียญ2-3 เหรียญและบอกให้เขาไปหาอาหารกลางวันข้างนอก ข้างนอกใกล้กับสนามเด็กเล่นทอดิกเห็นสาวสวยบางคนรวมถึงเอียไมเนอร์นอนอาบแดดอยู่และพยายามเริ่มบทสนทนา ในขณะที่สาวๆคนอื่นแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสั้นๆเยไมเนอร์ก็ปกปิดมิดชิดหลังจากที่เด็กชายคนใหม่จากไป เธอก็บอกกับสาวๆคนอื่นๆอย่างติดตลกว่าสักวันหนึ่งเธอจะแต่งงานกับเขาจากนั้นเธอก็บอกลาพวกเขาและมุ่งหน้ากลับบ้าน แต่ก่อนที่เธอจะถึงบ้านเธอเปลี่ยนกางเกงยีนเป็นกระโปรงยาวแบบดั้งเดิมตามธรรมเนียมของครอบครัว ที่บ้านเยมินสังเกตเห็นรถจอดอยู่ข้างนอกแม้ว่าเธอจะไม่ได้รับข้อมูลในขณะนั้น แต่รถคันดังกล่าวเป็นของลีโอสผู้นำท้องถิ่นจากชุมชนชาวโรมานี เขาทานอาหารกลางวันกับครอบครัวของเธอและดูเหมือนจะสนใจที่จะแต่งงานกับเธอ อย่างไรก็ตามอาหารกลางวันถูกขัดจังหวะด้วยการโจมตีอย่างกระทันหันจากแก๊งคู่แข่งที่ทุบกระจกรถของเขาแล้วหลบหนีไป ในขณะเดียวกันที่อพาร์ตเมนต์แอนเคอร์นำชุดใหม่มาที่บ้านซึ่งเธอสวมใส่และโชว์ให้ทอดิกดูเขาชมเธอ ชี้ให้เห็นว่าชุดนั้นเหมาะกับเธอจริงๆแต่เธอเปิดเผยว่าเธอไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อมันและจะต้องคืนในวันถัดไป เมื่อเวลาผ่านไปทอดิกพยายามสร้างความประทับใจให้กับพี่สาวต่างมารดาของเขาโดยการทำอาหารอร่อยๆ เขายังแซวว่าการที่มีแม่คนเดียวกันแต่คนละพ่อไม่ได้ทำให้พวกเขาเป็นสายเลือดเดียวกัน อย่างไรก็ตามแองเคอร์ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะพูดคุยเรื่องนี้และถามอย่างห้วนๆว่าเขาจะอยู่กับเธออีกนานแค่ไหน เธอชี้ให้เห็นว่าอพาร์ตเมนต์ไม่มีพื้นที่เพียงพอที่จะรองรับพวกเขาได้ทั้งสองคนทอดิกรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย และเรียกร้องให้เธอเอาลังเก็บของออกจากห้องของเขาเพื่อที่เขาจะได้มีพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการใช้ชีวิตในช่วงฤดูร้อน คืนนั้นทอดิกพบรูปภาพของแอนเคอร์ในชุดเสื้อผ้าที่เปิดเผยและดูอย่างสนใจเป็นอย่างมาก ในวันถัดมาชายสองคนมาถึงและเริ่มขนของทั้งหมดออกจากห้องของ ทอดิก วัยรุ่นคว้าหนังสือเล่มหนึ่งในกล่องและสังเกตเห็นว่าเป็นหนังสือโฆษณาชวนเชื่อของชาตินิยมสุดโต่ง จากนั้นเขาก็เห็นออนเดรที่บอกกับวัยรุ่นว่าเขาสามารถกลับเข้าห้องได้แล้วด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตร เมื่อชายหนุ่มที่มีเสน่ห์คนนั้นพูดว่าคนเราควรต่อสู้เพื่อพื้นที่ของตัวเองทอดิกก็ขัดจังหวะเขา และบอกว่าเขาเป็นคนรักสันติและแม่ของเขาเป็นฮิปปี้ออนเดรรู้สึกขบขัน และพูดติดตลกว่าคนแบบนี้มีชีวิตอยู่ในดินแดนมหัศจรรย์ก่อนที่จะเปิดเผยว่าเขาจะไม่อยู่ 2-3 วันเพื่อไปทำธุรกิจ ช่วงบ่ายวันนั้นทอดิกเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆในท้องถิ่นบางคนรวมถึงเกริงซึ่งทำงานอยู่ภายใต้ ออนเดร เขาบอกกับวัยรุ่นว่าแฟนหนุ่มของพี่สาวของเขามีเส้นสายทางการเมืองที่ดีมาก และสามารถทำอะไรก็ได้ในท้องถิ่นได้ในการหักมุมที่น่าตกใจเกริงเปิดเผยว่าออนเดร แต่งงานแล้วและมีลูกสองคนและมักจะไปเยี่ยมครอบครัวที่อาศัยอยู่ห่างจากเมืองของพวกเขา หลังจากนั้นทอดิกก็ไปหาพี่สาวต่างมารดาของเขาในทันทีและเปิดเผยทุกสิ่งที่เขาได้ยินเกี่ยวกับแฟนหนุ่มของเธอ น่าแปลกใจที่แอนเคอรู้แล้วว่าออนเดรแต่งงานแล้วและมีลูกสองคน เธอโทษภรรยาของเขาที่ทำลายชีวิตของเขาและเตือนทอดิกไม่ให้สรุปอะไรจากสิ่งที่เขาไม่รู้ จากนั้นเธอก็เปิดเผยว่าเธอได้โทรหาป้าของพวกเขาเมื่อเร็วๆนี้ที่บอกเธอว่า ทอดิกควรจะกลับมาเมื่อ 2-3 วันก่อนวัยรุ่นรู้สึกอับอายและหาข้อแก้ตัวชี้ให้เห็นว่าเขาต้องการอยู่ที่นี่ เพราะมหาวิทยาลัยที่ดีทั้งหมดอยู่ใกล้ๆแต่พี่สาวต่างมารดาของเขาเห็นความบริสุทธิ์ของเขา และเดินไปที่เตียงของเขาที่เธอเปิดเผยชุดชั้นในของเธอใต้ที่นอนเธอเรียกเขาว่าคนโรคจิตและสั่งให้เขาหาหอพักเพื่ออาศัยอยู่ ทันใดนั้นการโต้เถียงก็ถูกขัดจังหวะโดยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าของรัฐบาลที่รออยู่ข้างล่างเพื่อส่งใบแจ้งหนี้ให้เธอ เขาจับกุมเธอในข้อหาไม่จ่ายค่าไฟฟ้าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและพยายามสัมผัสเธออย่างไม่เหมาะสม หลังจากผลักชายคนนั้นออกไปเธอขอเวลา1 สัปดาห์ในการจ่ายค่าไฟ เมื่อเธอขึ้นไปชั้นบนทอดิกกำลังเก็บข้าวของเพื่อออกเดินทางอย่างโกรธจัด เผยให้เห็นว่าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาแอนเคอได้ส่งเขาไปอยู่กับป้าที่อยู่ห่างไกล เพื่อที่เธอจะได้มีอพาร์ตเมนต์สำหรับตัวเธอเอง และแฟนหนุ่มในเวลานั้นด้วยความรู้สึกผิดจากเรื่องนี้เธอจึงห้ามไม่ให้น้องชายต่างมารดาของเธอจากไปและระบายความรู้สึกทั้งหมดของเธอ จากนั้นพี่น้องก็ผกอดกันขณะร้องไห้ หลังจากนั้นไม่กี่วันทอดิกเริ่มทำงานพาร์ทไทม์และส่งผักที่ตลาดท้องถิ่นที่นั่นเขาได้พบกับเยไมเนอีกครั้ง และในที่สุดทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันส่วนใหญ่เป็นเพราะสาวชาวโรมานีเป็นคนที่มีความมั่นใจและเปิดเผยหลังจากนั้นไม่นาน เมื่อพวกเขานั่งอยู่ด้วยกันเพียงลำเธออ่านลายมือของเขาและบอกเขาว่าชีวิตความรักของเขาจะยุ่งเหยิง จากนั้นเยไมเนอร์ก็ประกาศอย่างกล้าหาญว่าเธอจะเป็นภรรยาของเขาทอดิกรู้สึกขบขันกับเรื่องนี้ และพูดติดตลกว่าให้เธอสอนเขาอ่านลายมือด้วย เมื่อเขากลับถึงบ้านวัยรุ่นพบว่าออนเดรกำลังมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นพวกเขาสังเกตเห็นเขา แต่ทอดิกรีบปิดประตูจากด้านนอกและวิ่งไปที่ถนนด้านล่างแม้ว่าออนเดรจะวิงวอนให้เปิดประตู วัยรุ่นก็เริ่มทำเรื่องตลกจากสถานการณ์นี้โดยบอกให้เพื่อนบ้านทุกคนรู้ว่าเขาทำอะไรลงไป ไม่นานหลังจากนั้นแอนเคอร์ก็มาถึงและเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นเธอโกรธจัดและบอกให้แฟนหนุ่มของเธอปล่อยเธอไป และไม่กลับมาที่อพาร์ตเมนต์อีกแม้จะเป็นเช่นนี้ออนเดรก็ยังคงสงบอยู่ และบอกว่าเขาจะกลับมาหลังจากนั้นไม่กี่วันเพื่อเคลียร์ความเข้าใจผิดนี้ คืนนั้นโทดิกเดินไปที่เตียงของแอนกาและปลอบเธอเธอไม่ได้โกรธวัยรุ่นคนนั้น แต่ขอให้เขากลับไปที่เตียงของตัวเองเย็นวันรุ่งขึ้นเมื่อโทดิกกลับบ้านหลังจากไปส่งของของแอนเดร เขาก็พบว่าน้องสาวของเขากำลังเช็ดน้ำแข็งที่หกบนตู้เย็น เธอบอกเขาว่าไฟฟ้าในบ้านของพวกเขาถูกตัดเพราะเธอไม่ได้จ่ายบิลมาหลายเดือนแล้ว หลังจากนั้นโทดิกก็เริ่มทำงานเสริมหลายอย่างแต่กลับได้เงินเพียงเล็กน้อย ขณะที่แจกโบรชัวร์ในตลาดเขาสังเกตเห็นเออร์มีนา ซึ่งกำลังเดินทางกลับจากพิธีมอบรางวัลที่เธอได้รับการยกย่อง เธอขอให้เขาพบเธอในภายหลังหากเขาต้องการหาเงิน ไม่กี่วันต่อมาโทดิกเดินไปที่ละแวกบ้านที่เออร์มีนาอาศัยอยู่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีชาวโรมานีอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ทันทีที่เขาเข้าไปในละแวกนั้นเด็กชายหลายคนก็ล้อมรอบเขา และถามด้วยน้ำเสียงข่มขู่ว่าเขาเป็นสมาชิกของแก๊งที่โจมตีรถของลีโอตผู้นำท้องถิ่นเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหรือไม่ โชคดีที่เออร์มีนามาถึงและช่วยวัยรุ่นคนนั้นโดยโกหกว่าพ่อของเขาเป็นตำรวจ หลังจากช่วยเพื่อนใหม่ของเธอให้พ้นจากปัญหาแล้ว เออร์มีนาก็เล่าให้เขาฟังว่าเธอรู้วิธีหาเงินก้อนโตในเวลาอันสั้น คืนนั้นทั้งคู่ปีนขึ้นไปบนหลังคาโกดังและขโมยพรมราคาแพงออกไป วันรุ่งขึ้นโทดิกพยายามขายพรมที่ตลาดนัดท้องถิ่นในราคา 1,000 แต่เจ้าของร้านยืนกรานว่าจะจ่ายเพียง 300 เขาหมดหวังจึงทิ้งข้อตกลงนั้นและบอกเออร์มีนาว่าเขาไม่สามารถขายพรมในราคาต่ำเช่นนั้นได้ หญิงสาวชาวโรมานีจึงบอกให้เขาดูว่าข้อตกลงนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เธอไปที่เจ้าของร้านและบอกว่ามันเป็นพรมตุรกี จากนั้นเธอก็ชี้ให้เห็นว่าขนสัตว์ที่ใช้ในพรมนั้นดีสำหรับเด็ก เพราะไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ในที่สุดเจ้าของร้านก็ตกลงซื้อในราคา 650 ซึ่งยังคงน้อยกว่า 150 ที่พวกเขาต้องการสำหรับค่าไฟฟ้า เธอก็สัญญากับเขาว่าจะนำเงินส่วนที่เหลือมาให้ภายใน1 ชั่วโมง เมื่อกลับถึงบ้านเออร์มีนาเสิร์ฟอาหารให้กับลีโอซึ่งตอนนี้มาเยี่ยมบ่อยแล้ว เธอรู้ว่าเขาตั้งใจจะแต่งงานกับเธอซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่ต้องการเลย เธอรู้สึกหงุดหงิดและบอกเขาว่าเธอต้องการเป็นหมอและเกลียดดนตรี ลีโอตอบว่าผู้หญิงยิปซีไม่สามารถเป็นหมอได้ชายหนุ่มก็หัวเราะเยาะเธอ ซึ่งทำให้เธอเจ็บปวดอย่างมากแม้แต่แม่ของเธอก็ไม่ยอมเข้าข้างเธอ เพราะตามธรรมเนียมแล้วผู้หญิงมักถูกจำกัดให้อยู่แต่ในบ้าน เธอโกรธมากขโมยเงิน 150 จากกระเป๋าของพ่อและออกไปข้างนอก ไม่นานหลังจากนั้นเออร์มีนาก็ให้เงินกับโทดิก ซึ่งในที่สุดก็จ่ายค่าไฟฟ้าสำหรับอพาร์ตเมนต์ของเขา เขาขอบคุณหญิงสาวชาวโรมานีและบอกเธอว่าเธอสามารถพึ่งพาเขาได้เสมอ คืนนั้นเมื่อไฟกลับมาสว่างในอพาร์ตเมนต์ของพวกเขา ในที่สุดแอนกาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เธออาบน้ำในขณะที่โทดิกนำไอศกรีมรสโปรดของเธอมาให้เล็กน้อย ทันใดนั้นกริ่งประตูก็ดังขึ้นและเขาเดินลงไปข้างล่างเพื่อพบกับเออร์มีนาที่รออยู่ข้างนอก เธอดูหงุดหงิดเล็กน้อยและต้องการคุยกับเขา อย่างไรก็ตามวัยรุ่นคนนั้นบอกว่าตอนนี้เขายุ่งอยู่และเธอจากไปด้วยความผิดหวังเล็กน้อย เขาวิ่งกลับขึ้นไปข้างบนถอดเสื้อผ้าและกระโดดลงไปในอ่างอาบน้ำกับน้องสาวต่างมารดาของเขา สิ่งนี้ทำให้แอนกากรแสงซึ่งตะโกนให้เขารักษาขอบเขตและเดินจากไปทำให้เขาอับอาย อย่างไรก็ตามคืนนั้นแอนกาก็เข้าหาพี่ชายต่างมารดาของเธอและบอกเขาว่าเธอรู้ว่าเขาต้องการเธอ เธอกล่าวเสริมว่าไม่ใช่เรื่องปกติที่พี่ชายจะมีความปรารถนาต่อน้องสาวของตน วัยรุ่นคนนั้นใจสลายเริ่มสะอื้นและเผยว่าเขารักเธอและต้องการอยู่กับเธอ หลังจากความเงียบชั่วครู่ แอนกาก็ขึ้นไปบนตัวเขาและทั้งคู่ก็มีเพศสัมพันธ์เพราะเธอคิดว่ามันอาจทำให้เขาสงบลงได้ วันรุ่งขึ้นสิ่งต่างๆเริ่มแย่ลงเมื่อแอนเดรกลับมาที่เมือง ตอนแรกโทดิกสามารถหลอกเขาได้โดยบอกว่าน้องสาวของเขาไม่อยู่ในบ้าน และไม่สามารถพบเขาได้ในขณะนี้อย่างไรก็ตาม เมื่อโทดิกกลับมาหลังจากซื้อตั๋วหนัง2 ใบสำหรับเขาและน้องสาวของเขา เขาพบว่าแอนเดรกำลังรออยู่ในห้องครัวผู้นำท้องถิ่นจึงเปิดเผยว่าแอนกาเป็นคนโทรมาและขอให้เขากลับมา โทดิกโกรธจัดตะโกนว่าเขาจะฆ่าแอนเดรหรือเสียสละชีวิตของตัวเอง คืนนั้นแอนเดรพาแอนกาไปงานปาร์ตี้ที่จัดโดยนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพล ซึ่งไม่นานก็จะกลายเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลกลางโทดิกก็อยู่ในงานปาร์ตี้นั้นด้วย แม้ว่าจะไม่มีใครสังเกตเห็นเขาขณะที่เขาดูอยู่ห่างๆ ขณะเต้นนักการเมืองสัมผัสแอนกาอย่างไม่เหมาะสมตอนแรกเธอเพิกเฉย แต่ต่อมาก็ร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมดังกล่าวกับแอนเดร ทำให้เธอประหลาดใจที่เขาปัดความกังวลของเธอ และเปิดเผยว่าเขาอาจจะกลายเป็นรองรัฐมนตรีในเร็วๆนี้สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้แอนกาดงบลง ซึ่งโยนความคิดเห็นที่ฉุนเฉียวออกมาดังๆ และพุ่งตัวไปที่ห้องน้ำ ไม่นานหลังจากนั้นแอนเดรก็ตามเธอไปและยืนกรานว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แทนที่จะเป็นเช่นนั้นแอนเดรสั่งให้แอนกาไปที่โรงแรมกับรัฐมนตรีในอนาคต และทำให้เขามีความสุขจนกว่าเขาจะเข้าร่วมกับพวกเขา เมื่อเธอปฏิเสธที่จะตกลงอย่างราบคาบเขาก็โกรธและคว้าผมของเธอ แต่ก็กลับมาสงบได้อย่างรวดเร็วเขาขอโทษสำหรับพฤติกรรมของเขา และบอกว่าจะพาแอนกาไปเดี๋ยวนี้แต่เมื่อทั้งคู่เดินออกจากห้องน้ำ เขาก็พาเธอขึ้นแท็กซี่ซึ่งนักการเมืองรอเธออยู่แล้ว สิ่งนี้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หลังอูฐหักเมื่อเธอลงจากรถแท็กซี่และตบแอนเดร จากนั้นเธอก็กลับขึ้นรถแท็กซี่และตะโกนให้นักการเมืองปล่อยเธอไป เธอถูกทรยศและอับอายขายหน้าจึงกลับบ้านโดยมีพี่ชายต่างมารดาตามมาอย่างใกล้ชิด แต่เธอไม่อนุญาตให้เขาเข้ามาในอพาร์ตเมนต์และพี่น้องทั้งสองก็พังทลายลงที่ด้านใดด้านหนึ่งของประตู น่าเสียดายสำหรับโทดิกคืนนั้นกำลังจะแย่ลงไปอีก ในละแวกชาวโรมานีมีงานแต่งงานครั้งใหญ่ซึ่งเออร์มีนากำลังจะแต่งงานกับลีโอต ผู้นำท้องถิ่นงานฉลองถูกขัดจังหวะโดยแก๊งคู่แข่งที่ขว้างขวดน้ำมันเบนซินเข้าไปในงานแต่งงาน ทำให้เกิดไฟไหม้หลายครั้งและหยุดงานปาร์ตี้ทั้งงาน โทดิกเดินไปมาโดยไร้จุดหมายในบริเวณใกล้เคียงเห็นการิง เพื่อนของเขาและลูกน้องของแอนเดรวิ่งหนีออกจากละแวกชาวโรมานี เมื่อเพื่อนทั้งสองพบกันการิงก็เปิดเผยอย่างยินดีว่าเขาเพิ่งมีส่วนร่วมในการหยุดงานแต่งงาน โดยอ้างถึงเออร์มินาและครอบครัวของเธอด้วยคำเหยียดหยามโทดิกโกรธจัด ชกเขาและลากเขาล้มลงกับพื้นระบายความคับข้องใจทั้งหมดที่อัดแน่นอยู่ในตัวเขาออกมา จากนั้นโทดิกก็ไปที่จุดที่เขาและเออร์มินาเคยไปเที่ยวเป็นประจำและเริ่มร้องไห้ ไม่นานหลังจากนั้นหญิงสาวชาวโรมานีก็เข้ามาร่วมซึ่งยังคงอยู่ในชุดเจ้าสาวของเธอ เมื่อเขาถามเธอว่าเธอจะหนีไปกับเขาไหมเออร์มินาก็จูบเขาและบอกเขาว่า เธอจะไม่ได้แต่งงานในวันนี้หากเขาไม่เพิกเฉยเธอตลอดเวลาตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว และเธอกลับไปที่บ้านของเธอซึ่งสามีในอนาคตของเธอกำลังรออยู่ เมื่อคืนที่น่ากลัวสิ้นสุดลงในที่สุดโทดิกก็กลับบ้านด้วยหัวใจที่แตกสลาย แอนกาที่รออยู่ในห้องครัวบอกเขาว่ากระเป๋าของเขาถูกจัดไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อให้เขาออกไปได้ ทันทีที่เครดิตเริ่มขึ้นเธอก็ขอให้เขามาร่วมทานไอศกรีมพิสตาชิโอคำสุดท้ายที่เขาซื้อมาเมื่อไม่กี่วันก่อน ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเด็กชายกำพร้าที่ปรารถนาอย่างไม่สมหวังต่อพี่สาวต่างมารดาที่แก่กว่า ซึ่งไม่มั่นคงทั้งทางอารมณ์และการเงินนอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นว่า ความโชคร้ายในชีวิตมักเกิดจากนิสัยทำลายล้างตนเองของเรา นั่นคือทั้งหมดสำหรับเรื่องย่อภาพยนตร์เรื่องนี้ แจ้งให้เราทราบในความคิดเห็นว่าคุณจะทำอย่างไรหากพบว่าคนที่คุณรักคนหนึ่งกำลังคบหากับคนที่สร้างปัญหา คุณจะเผชิญหน้ากับพวกเขาโดยตรงด้วยความเสี่ยงที่จะสูญเสียพวกเขาไปหรือหาหนทางอื่นเพื่อช่วยเหลือพวกเขา